สวัสดีครับ ผมนายบุญจันทร์ อุดมศรีรหัสหกสองศูนย์ห้าศูนย์สี่แปดสาขาวิศวกรรมเครื่องกลแขนงวิศวกรรมเครื่องกลภาคเรียนที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับรหัสวิชาหนึ่งสองหกศูนย์หนึ่งสาม Computer Aided Design วันนี้จะมาใช้โปรแกรม SolidWorks ในส่วนของคำสั่ง Move Copy Rotate Scalar Strength Entity ครับ กดไปที่ Sketch เลือกคำสั่ง Line ครับ Front Plane ลากรูปขึ้นมาก่อน จุดหนึ่งกลางลาก ขึ้นมา แล้วลากให้ตรง จุดศูนย์กลางนะครับ แล้วลากขึ้นไปครับ ลากลงมาครับ ให้ตรงตามจุดครับ คลิกถูกครับ จากนั้นใช้ Smart Division นี้อยู่ที่ ห้าสิบ ดังนั้น คลิกเส้นนี้ กด Ctrl เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ครับ จากนั้น equal ครับ คลิกถูก สร้างวงกลม circle ที่จุด origin เทศนา รัศมีอยู่ที่สามสิบครับ จากนั้นมาคำสั่ง Move Entity ครับ จุดเลือกไปนี้ครับ จุดนี้เลือกนี้ครับ เลือกจุดนี้เลือกตรงนี้ครับ จุดนี้ คลิกจุดนี้ ทำการมูฟวงกลมนะครับ จะมูฟจุดนี้จุดนี้หรือจุดนี้ก็ได้ครับ อืมเป็นจุดนี้ครับ นี่ครับ คลิกที่ช่องนี้ครับ กดตรงนี้ การมูฟกลับมาครับ นี่ครับจากนั้นไปที่คำสั่งเดิมครับ เรื่องนี้ เพื่อที่เรา copy พื้นที่ ที่ทางนี้ครับ จากนั้น สามารถเลือกวงกลมได้ครับ copy มาได้หลายตำแหน่งเลยครับ ประมาณนี้ครับ จากนั้นผมจะลบวงกลมออกก่อนคลิกแล้วกด delete เลยครับ อืม เรียบร้อย หลังจากนั้นไปที่คำสั่ง Rotate Activity ครับ ในช่วงนี้ครับ ก็ให้คลิกตรงนี้ ขึ้นในรูปนะครับ จากนั้นช่องนี้ ให้คลิกที่จุด Origin นะครับ ครับ ตัวนี้สามารถเลือกความเอียงของรูปได้ครับ ก็สามสิบนะครับ นี่ครับ จากนั้น ก็คลิกถูกนะครับ เนี่ยรูปก็จะเอียงแบบนี้ครับ จากนั้น ย้อนกลับมานะครับ ช่องอีกครั้ง คลิกตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับย้อนกลับครับ ตรงนี้จะเป็น ลบสามสิบนะ แล้วก็ ถูกครับ นี่ครับก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ มันนี้ ต่อไปผมจะลบ Smart Position นี่ออก คลิกเข้าไปแล้วกด delete ตัวเรื่องต่างๆนี่เลย ให้เรากด delete ครับ ต่อไปในคำสั่งต่อไปจะเป็น Scalar Entity ครับ คลิกนี้ก่อนคลิกที่รูปครับ ครับจากนั้นช่องนี้ คลิกที่จุดนี้ครับ สามารถเพิ่มขยายรูปได้นะครับ ถ้าเป็น ที่ copy รูปอันแรกก็จะยังอยู่นะครับ นี่ครับ ครับ ในคำสั่งต่อไป จะเป็น Straight Entity ครับ เราที่ที่ช่องนี้ก่อนแล้ว ผมหมดเลยครับ แล้วมาที่ช่องช่องนี้ จบ เนี่ยมันจะย้ายได้ แต่ว่า ก็อย่างนี้ครับ เนี่ยครับ ที่ช่องนี้ครับ ยังคลิกที่จุด origin ครับ ก็จะมาก็สามารถดึงออกได้ครับ ดึงดึงชิ้นงานออกมาออกมาได้ครับ คลิกวางได้เลยครับ อ่า นี่ครับ เราสามารถดึงกลับได้ครับ เนี่ยครับกดตรงนี้ครับ ที่เอากลับได้ครับ เนี่ยครับ ทำเป็นองศาได้ครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ